ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Sorawit s กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาดูกิจกรรมใหม่นะครับ นี่สะสมครบแล้วนะ ส่งไป นี่ได้แล้ว คนได้แล้ว นี่ชุดทรชนคนปล้นโลก สวมใส่เลย นี่โคตรเท่ทุกคน ชุดใหม่นะ ใครได้กันแล้วบ้างก็อย่ามาลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะ ไม่มีลายเพนหน้าด้วยนะ เฮ้ยเท่ เท่นะทุกคนผมว่าเท่ใช้ได้เลยนะ นี่กางเกงอันนี้ นี่โคตรเท่ชุดไฮไลท์เลย นะ นี่โคตรเท่ แต่กางเกงผมว่ามัน เดี๋ยวนะผมขอเปลี่ยนก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่เป็นเสื้อแทน นี่ทุกคน คนรวย สำหรับวันนี้ผมก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ คลิปมีแค่มีแค่นี้แหละคลิปนะ ไม่มีอะไรมาก ก็แค่นี้ บ๊ายบายทุกคน